สวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาอบรม และเรียนรู้การเพิ่มทักษะการบริการ และการเจรจาต่อรองในงานบริการนะครับ โดยวิทยากรท่านอาจารย์วรรณรีบี้สมบูรณ์นะครับผม นี่บรรยากาศรอบนอกนะครับ เราย้อนไปดูกันครับอบรมเป็นอะไรกันบ้างครับ นี่นะครับบรรยากาศภายในห้องนะครับผม นี่ก็จะมีแบ่งกลุ่มกันครับ ช่วงเช้าก็จะเริ่มจากการทำความรู้จักทัศนคตินะครับ service mind ต่างๆนะครับ โดยเริ่มแรกนะครับ อาจารย์จะมีการ์ดให้เลือกนะครับ ก็เป็นการเรียนรู้และเข้าใจตัวเองก่อนนะครับผม แล้วก็หยิบการ์ดที่ตัวเองเลือกหรือเหมาะกับตัวเองที่สุดนะครับ แล้วกลับไปที่โต๊ะ แล้วก็วิเคราะห์จากรูปที่เราเลือกนะครับ จากการ์ดที่เราเลือกว่ามองกันยังไงแบบไหนนะครับ เสร็จปุ๊บอาจารย์ก็จะให้สลับกับสมาชิกในกลุ่มนะครับ เพื่อจะวิเคราะห์การ์ดของแต่ละคนที่หยิบมานะครับ ก็ได้เรียนรู้ว่าต่างคนต่างมุมมองนะครับ ทุกคนจะมองไม่เหมือนกันนะครับ แม้เป็นรูปเดียวกันการ์ดเดียวกันนะครับ ก็จะได้เข้าใจตัวเองและเข้าใจคนอื่น ฟังคนอื่นให้มากขึ้นครับ ต่อมาก็จะมาเรียนรู้ mindset นะครับ หรือทัศนคตินั่นเองนะครับ อาจารย์ก็จะสอนวิธีการเปลี่ยนทัศนคติในการทำงานนะครับ ให้หาความสุขจากการทำงานนั้นให้ได้นะครับ ทัศนคติที่เป็นบวกมันก็สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับ นี่ mindset แบบไหนคุณจะเป็นแบบนั้นลองเปลี่ยน mindset ดูนะครับ ทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นการพักเบรกกันนะครับ อ่า ก็จะมีขนมชากาแฟนะครับ ให้กินกันนะครับ ส่วนช่วงบ่ายก็จะเป็นการเวิร์กช็อปกันนะครับ ในกลุ่มนั้นๆก็จะออกมาเวิร์กช็อปจำลองสถานการณ์ต่างๆนะครับ ให้ออกความคิดเห็นกันนะครับว่าสถานการณ์แบบนี้ควรทำยังไงกับลูกค้า ควรพูดยังไงกับลูกค้านะครับผม ซึ่งก็สนุกดีครับ ได้เรียนรู้ได้ ฟังมุมมองจากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้ ได้แสดงความสามารถ ซึ่งกันและกันนะครับ ก็ เป็นการละลายพฤติกรรมอย่างหนึ่งนะครับ ทำให้เรากล้าแสดงออกมาขึ้น และก็มีรางวัลเล็กๆน้อยๆจากท่านอาจารย์นะครับ เป็นรางวัลไม่เล็กเท่าไหร่ครับใหญ่พอสมควรนะครับ ก็เป็นรางวัล สนุกสนานกันไปนะครับผม บทสรุปสุดท้ายนะครับ ทุกองค์กรทุกหน้าที่ทุกตำแหน่งนะครับมีความสำคัญทั้งหมดเลย เราต้อง support ซึ่งกันและกัน โดยทัศนคติ ที่เป็นบวก จะทำให้องค์กรนั้นๆ ไปถึงเป้าหมายได้อย่างราบรื่นนะครับ ทัศนคติที่ดีคือหาความสุข ในการทำงานให้เจอนะครับ มันจะผ่านไปได้ด้วยดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว การทำงานทุกอย่างนะครับ ให้หาความสุขของการทำงานนั้นๆให้เจอ แล้วก็มีความสุข กับการทำงานนั้นๆ ความสำเร็จก็จะลุล่วงไปด้วยด้วยดีนะครับขอบคุณมากครับ